ก็จะเป็นน้ำเย็นนะคะ ใส่น้ำแข็งค่ะ มาดูกันเลยค่ะได้ที่แล้วนะคะ ประมาณสามนาทีค่ะลวก สามสี่ นาทีนะคะ ลวกแล้วเราก็เอามาใส่น้ำเย็นค่ะ น้ำเย็นนี่ อันนี้ เคล็ดลับของชาวกัมพูชานะคะ วิธีลวกกระเจี๊ยบ นี่นะคะ คุณนายเคยไป บ้าน คนหนึ่งชาวกัมพูชา เอ๊ะว่ากระเจี๊ยบไม่สุก เขาลวกแบบนี้ค่ะ ทานไปก็จะเป็นกรอบๆนี่นะคะ น้ำที่เหลือ น้ำที่เหลืออันนี้ก็คุณนายก็จะ นึ่ง มันเทศค่ะ
นึ่งมันเทศต่อเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นึ่งมันเทศค่ะ มันเทศม่วงนะคะ
ใช้ฝาปิดจะได้สุกเร็วๆค่ะ ค่ะ
ค่อยบี้ค่ะพี่น้องคะจะง่าย นี่ค่ะ แล้วก็จะใส่พริกกับหอมแดงค่ะ พริกสดที่หั่นไว้กับหอมแดงนะคะ คนกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาค่ะ มาทานยำ ปลาแซลมอนค่ะ มาค่ะ นี่มี ผักนี่ผักกระเจี๊ยบนะคะ ลูกกระเจี๊ยบนะคะ มีมะเขือ มีหลายอย่างเลยค่ะ มีหน่อไม้ ไม่รู้จะเข้ากันหรือเปล่านะคะ มาค่ะ มาแล้วค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ มาค่ะ แล้วก็มี นี่ค่ะ มันม่วงค่ะ มาค่ะ ค่ะ อันนี้ค่ะพี่น้องขากระเจี๊ยบ ได้สูตรมาจาก ชาวกัมพูชาเขาจะทานแบบนี้ค่ะ อืม กรอบดีมากเลยนะคะ อร่อยค่ะ กระเจี๊ยบของ ชาวกัมพูชาเขาจะ เขาจะลวกเอาค่ะ อร่อย แช่น้ำเย็น ยังไงก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอทานต่อกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย